BERETTA PX4 STROM ขนาด 9 มิลลิเมตร จุ 17+1 นัด เป็นปืนที่ผสมผสานระบบปฏิบัติการแบบคลาสสิกดั้งเดิมกับปืนในรูปแบบใหม่ได้อย่างดี กล่าวคือเป็นปืนที่มีระบบนกสับ ไก double single แต่ใช้โครงปืนเป็นโพลิเมอร์ และมีระบบการถอดลำเลื่อนที่ง่ายดายมากเหมือนปืนรุ่นใหม่ สำหรับข้อมูลบางส่วนก็ได้มาจากการอ่านหนังสืออาวุธปืนฉบับเดือนตุลาคม 2549 ขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ตอนนี้ก็จะให้ชมสวดทรงองค์เอว ผิวพรรณเนียนน่าสัมผัสของ PX4 STROM พร้อมทั้งอธิบายส่วนประกอบต่างๆไปด้วยนะครับ บนลำเลื่อนด้านซ้ายมีตัวอักษรบริษัทเบเรตต้ากาโดเน่ Made in Italy ด้านท้ายแกะลายกันลื่นและมีคันนิรภัย กระเดื่องสำหรับปลดหรือล็อกลำเลื่อน ด้านหน้ากรงไกเป็นปุ่มเล็กๆสำหรับถอดลำเลื่อนออกจากโครงปืน กรงไกรูปวงรี ไกงอนโค้งกำลังสวย ปุ่มปลดซองกระสุนมีขนาดไม่ใหญ่มาก แต่กดถนัดมือ ส่วนด้ามแกะลายทั้งด้านหน้าและด้านหลัง มีตัวอักษร PX4 STROM และเครื่องหมายของบริษัทเบเรตต้า ลายกันลื่นหลังด้ามจับได้กระชับ หงอนนกสับมีขนาดไม่ใหญ่มาก แกะลายกันลื่นไว้เล็กน้อย ศูนย์ปืนเป็นแบบต่อสู้ จุดกลม สันลำเลื่อนเรียบ ไม่มีแกะลายกันแสงสะท้อน ด้านขวาของโครงปืนคล้ายกับด้านซ้าย มีตัวอักษรเตือนไว้ว่า ปืนสามารถยิงได้โดยไม่มีแมกกาซีนเสียบอยู่ ท้ายลำเลื่อนด้านขวานี้มีคันนิรภัยอีกหนึ่งอัน และเห็นขอรั้งปลอกกระสุนชัดเจน ช่องคลายปลอกไม่กว้างมากนัก ส่วนด้านหน้าของลำเลื่อนทั้งสองด้าน มีลายกันลื่น ปลายโครงปืนด้านขวามีตัวอักษรเตือนให้อ่านคู่มือก่อนใช้ ด้านล่างของโครงปืนส่วนหน้าหรือ Dust Cover มีร่องสำหรับเสียบอุปกรณ์1ร่อง ปลายลำกล้องและลำเลื่อนเรียบร้อยสวยงามดี PX4 เป็นปืนที่มีลำกล้องยาวประมาณ 4 นิ้ว ใกล้เคียงกับ CZ75 Compact และ Glock 19 โดยมีด้ามยาวกว่ากันเล็กน้อย แต่ Beretta ไม่เรียกว่า Compact โดยมีรุ่นที่เล็กลงมาอีก เป็นแบบ Compact และ Sub Compact ระบบนิรภัยของปืนกระบอกนี้เป็นเวอร์ชั่น F คือเมื่อขึ้นลำแล้วนกง้างอยู่ สามารถกดคันนิรภัยลง คันนิรภัยจะไม่ดีดกลับขึ้นไป นกจะลดชิดโครงปืน เมื่อเหนี่ยวไกไกจะวืด ไม่สามารถง้างนกขึ้นมาได้ ต่อเมื่อดันคันนิรภัยขึ้น นกจึงสามารถง้างได้ และเหนี่ยวไกให้นกสับได้ คันนิรภัยจังหวะนี้เหนี่ยวไกเป็น double ได้ ระบบคันนิรภัยเวอร์ชัน F นี้เหมือนกับ Beretta 92 FS การถอดซองกระสุนเรียบลื่นดี ซองกระสุนบรรจุ 17 นัด หากบรรจุไว้ในรังเพลิงก่อน 1 นัด จะมีอำนาจการยิงถึง 18 นัด ในซองกระสุนเดียว ซองกระสุนนี้ผลิตจากอิตาลี มีความเรียบร้อยแข็งแรง ลิ้นซองกระสุนเป็นพลาสติกสีดำ การทำงานของปืนรุ่นนี้เป็นระบบลำกล้องหมุนตัว โดยใช้ระบบร่องที่โคนลำกล้อง ขัดกลอนกับบล็อกใต้ลำกล้อง BERETTA PX4 STROM จัดเป็นปืนในระดับชั้นคอมแพคที่บรรจุกระสุนได้มาก มีความเรียบร้อยสวยงาม มีกลไกการทำงานที่เชื่อถือได้ และมีโครงปืนเป็นโพลิเมอร์ ซึ่งมีความทนทาน มีน้ำหนักเบากว่าโครงอลูมิเนียมอลลอย ด้ามปืนออกแบบได้เข้ากับมือผู้ใช้ได้ง่าย นับเป็นปืนที่ดีมาก แต่ผู้ใช้งานต้องเข้าใจกลไกเป็นอย่างดี ในตอนหน้าผมจะกล่าวถึงการถอดประกอบ การทำความสะอาดสำหรับพร้อมใช้งาน ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ